สวัสดีครับทากะครับ
สวัสดีค่ะจังค่ะ
Omiyage JAPAN
ให้
วันนี้เอจังเราอยู่ไหนครับ
วันนี้นะคะพาทุกคนมาที่ร้านชื่อว่า
อาร์เพนเอาตัว
ใช่เป็นร้านขายของแคมป์นะคะ ตอนนี้เอกับทากะอยากจะเอ่อเริ่มสะสมของสำหรับไปแคมปิ้งกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวตามเอกับทากะเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ
เท่เท่ไหม
เท่อะ
เท่เท่
ตื่นเต้นอะ
ดูดู Let's go camping
Let's go camping มีแบบโหหลายยี่ห้อเลย
ยี่ห้ออะไรรู้จักนะ
เฮ้ยตกลงอยากได้ต้นไม้
แบบนี้
<laughs> ไปเข้าไปข้างในกัน เนี่ยทากะดูดิ
เข้าไปก็ว้าวเลยครับ
สีเนี้ยชอบอะดูดิทากะ Coleman อันเนี้ย
อันนี้คือใช้ยังไง
เป็นโต๊ะได้ด้วยทากะเปล่า
อ่ะโทรได้ด้วยถือของใช่ไหม
ใช่
อืม
กว้างมากเลย อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ Mercury ทากะ
มาคิวรีอันนี้อ่ะทิ้งขยะใช่ไหมครับ
เนาะ
นี่นี่นี่
เออขายด้วยอ่ะ
นี่
ฟืน
ภาษาไม่รู้ตะกะ
สามร้อยบาท
ก็คือบาร์บีคิวได้
กองละ อืม
เอ๊ะเคเคสามอะไรก็อืม
สามร้อยบาท ไม่กองละนะ
ใช่ใช่ใช่
มัดละ
แบบนี้ใช่ไหม
อ่า
งั้นอันที่ทากะกับเบจังสนใจแนะนำคนนะครับ
ให้
แล้วก็คุยเรื่องอีกทีหลัง
โอเค
ครับ
ไปะ
สตาร์ท
เดี๋ยวเรามาดูยี่ห้อแรกนะ อันนี้ยี่ห้ออะไรคะ
เอ๊ะ
Logos รู้จักไหมคะ
โลโกส ไม่รู้จักครับ
ทากานะเป็นผู้ชายที่ไม่รู้จักของแคมป์อะไรสักอย่าง
แต่ว่ารู้ว่ายี่ห้อดี
ทำไมอ่ะ
หมดรู้อยู่แล้ว
อืม สวยมากเลย หนึ่งแสนทากะ ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะคะ แบบนี้
ถ้ากลับเข้าข้างในครับมาสิมาสิมาสิกินข้าวเสร็จใช่ไหมอ่ะ ごちそうさまกินข้าวเสร็จแล้ว
อ่า อ่า
ใช่ไหมครับ
ค่ะ มันจะมีห้องนอนด้วยไง
อันนี้อันนี้ว่าคุมไม่ได้ครับผม
อ๋อ
อันนี้ได้
อ่า ชอบแบบความโซฟาเนี่ยทากะ
อ้าวไม่ถูก
เราซูรุอยากได้อ่ะ
แค่คอมไฟนี้หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเยน
อืม แล้วก็มีที่นอนด้วย
อันนี้นุ่งเส้นเย็นแน่นอน
แสนเยนค่ะแสนหนึ่งหมื่นใช่ค่ะ
ใช่ไหม เออแพงสามหมื่นบาท
คือแบบไม่ถ้าซื้อครั้งเดียวใช้ได้ทั้งชีวิตเราเลยนะทากะ คุ้มนะ
เข้าใจเข้าใจสองคนกุมไปไหม
คือ มาถ้าเรามีลูกอีกคนนึงนะโตอีกเวลากลางคืนมันพอดีนะทากะ
อ๋อ เอ๊ะจังอันนี้ก็คือสองห้องใช่ไหมแบบห้องนอนกับห้องนั่งเล่น
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ
ดีไหม
อะไรก็อันนั้นก็โต๊ะบาร์บีคิว
เนี่ย แล้วก็เป็นเซตอย่างเงี้ยทากะ
อ่าจริงด้วย
โต๊ะ โดซูรุค่ะ
คิดก่อน
คิดกัน
ก็คุมไพ่อันเดียวก็ไม่พอใช่ไหม
เฮ้ยเนี่ยนะโตวิ่งสบายจุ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 เลยอ่ะทากะ
อืม
ทากะ
ใช่
สำหรับเราเริ่มเราเอาเล็กๆก่อนพอไหม
อืมเข้าไปข้างใน
<laughs>
โอ้
นั่งหลบแดดยืนไม่ได้อ่ะดิ
ยืมไม่ได้นะ
เล็ก นี่ไงทากะ
ใช่
แปดพัน
อืม
นี่ไงหมากับคนได้ทากะ
โอ้
กันยุงได้แล้วก็อากาศปลอดแบบระบายอากาศดี
ไม่แพงไม่แพงไฟฟ้าไม่แพง
อ่าเอว่าเอกทากะยังไม่อยากแบบนอนค้างนะคะ ซื้อแบบเบสิกไปก่อนดีไหม เนี่ยรถอันนี้ก็อยากได้ค่ะ
เอะจ้ะถ้ากายากได้นี้เพราะว่าเป็นโตได้
ให้นัดโตนั่ง
อืม
ของใส่ เอ้ยอันนี้โอเคเลยค่ะ
อืม
ซื้อไหมหมื่นเยน
แล้วก็บนนี้กินข้าวได้
ใช่
สุดยอด
แต่มันงอกแงกงอกแงงนะ
อืมใช่ใช่เลย
ชอบไหม
ชอบชอบชอบ
อันนี้ก็นั่ง อันนี้ก็เป็นโต๊ะได้ค่ะ
はいอืม
เหมือนกัน ตอนนี้อยากซื้อไอ้นี่ เตาบาร์บีคิวค่ะ
อืม
มีหลายอย่างมาก สวยไหม
อืม
คือแบบเอว่าต้องอยู่ในนี้ทั้งวันอะ
เข้าทำほらเห็นไหมเมื่อกี้
เออ ดูเขากางเต็นท์นะคะทำไมดูเหมือนง่ายจัง
อืมเขาทำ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 แล้วก็ผู
หรอ
อืม
อ้าย
นี่เราก็มีครับ
มีเงินเท่าไหร่ก็หมดอะ
อ่า
กระเป๋าคูลเลอร์น้ำ เฮ้ย อันเนี้ยทากะ เราใส่ตู้เย็นแล้วมันก็จะเป็นไอ้นี่ไง
อ่า
ความเย็นนะเออ
เยี่ยเยี่ย มีอีกเยอะ
นี่ไงทากะ
อะไรครับ
บินี่ไงอันนี้ที่อยากได้ด้วยจำได้ปะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเนี่ย
อันนี้อยากได้นะคะ
ใช่
อยากได้กระติกน้ำ Coleman ทากะ ได้ไหมสองหมื่น
ฮะ
ดีว้าวเลยอันเนี้ย
สองมือ
อืม
ใช่ยังไง
ก็จะเก็บน้ำไง
เก็บน้ำ
เออ บีบอกว่าแพงมากค่ะที่ไทย
เอ๊ะอกอกน้ำออกหรอ
ไม่ออก
ไม่ออกอ๋อ
อุ๊ยอยากได้อะค่ะ
นี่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 อันนี้พอแล้ว
ไม่พอ
อืม
<laughs>
ไอ้จ้ะ
อ่ามาเตะมาเตะ อุ้ยสีดำสวยอ่ะ โอ้ย ชอบหลายอย่างเลยค่ะ นี่ไงทากาเตา เล็กๆ เตา
ใช่ไม่ไม่จะมานี่มานี่
โอ้ย
ถ้าไก่จะ Natto Chan นี่พอแล้ว
ใช่ไหมคะ
เท่าไหร่ไอ้คิดก่อน
หมื่นหนึ่ง เท่าไหร่อ่ะ
เอห้าพันสี่ร้อย
อุ้ยทำไมถูกมากจัง
อืม
แต่มันปรับอุณหภูมิไม่ได้เหรอคะ
อืมอันนี้ไม่ได้อันนี้ใส่ใส่เฉยๆ
อันที่ทากาบอกปรับอุณหภูมิได้
นะ
อันนี้มั้ง
อันนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้จะกระบอกこれ
ไม่ใช่มันมีอันเล็กกว่านี้ค่ะ
นี่
นี่นี่อันนี้เปล่าอันเล็ก
น่าจะ
ไปดูปะ อันนี้ไหมอันนี้ไหม
มีลายจ้ะเนี่ย
อันนี้ไหม เกินไปไหม
พิเศษเกินไปจ้ะ
อันนี้เปล่า
อืม
นี่ไงต้องอ่านอันนี้ค่ะ
ใช่
มีกระเป๋า
โอ้
สี่พันเองทำไมถูกถูก โอ้ย สวยสวย
ถ้ากับอันนี้โป
เหรอ
ย่างเนื้อกับอาหารทะเลผัก
อืม อืม
พอแล้ว
ครับ เอาสีอะไรอะ สีเขียว
อืมเอาไป Kyoto แคมป์
หนัก
ซื้ออันนี้แล้วก็เทนเล็กทำได้
เนาะ
อืมแบบ
โต๊ะอะดิโต๊ะก็ไม่มี
ไม่หนอไม่หนอ
เอกทากะยังไม่พร้อมไปนอนข้างนอกก็เลย เอาแบบ one day camp ก่อนนะคะ
ใช่ใช่เช้าเย็น
อืม ขอเป็นเช้าเย็นก่อน ฝึกฝนก่อน โต๊ะสวยมากเลยค่ะ อันนี้หนึ่งหมื่นแปดพันเยน
อืม
อืม อันนี้เจ็ดพันเยนเก้าอี้ เนี่ยต้องมีถุงนอนค่ะ
อืม
เวลาไปนอนเนาะ
อืมอืม
ได้สูงสุดหนาวสี่องศาได้ค่ะ แต่ตอนนี้ร้อนนะคะ ยังไม่เอา เนี่ยเขามีให้ yes มันเป็นผ้าเหมือนผ้าขนเป็ด อันนี้คือไม่ร้อน เป็น Dark Room Technology ค่ะ
โอ้
ใหญ่มาก ถ้ากลางได้เหรอ
อยากได้ครับ อยากได้ครับ
ดูดิ
อืม
ฮะ
อยากได้ครับ
<laughs> นี่ไงมา Snow Peak แล้วค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ใช่ดูแค่เป้ก็ส่งใช่ยี่ห้อนี้คือแบบ
ฮะ
แพงอะค่ะ
แค่กระเป๋าสองมือ
นี่ไง อันนี้ก็ได้ไอจังเอาหกพัน ยี่ห้อ Snow Peak นะคะ เป็นยี่ห้อที่มีชื่อเสียงมากๆอีกอันหนึ่งนะ
โอ้แพงจริง
แล้วก็เป็นยี่ห้อของญี่ปุ่น ขนาดแก้วน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ย เฮ้ย อันนี้ว้าวมากเลยหมื่นเยนค่ะ
本当や。อันนี้
ลาย cup noodle
อันนี้ก็มือ
ใช่ คือแค่แบบถ้วยอย่างเงี้ย ก็หมื่นเยนแล้วอะค่ะ
หกปังคาติกน้ำหกปัง
ไอ้จังว่าอยากได้เต็นท์ Snow Peak ทากะช็อปไปเลย
นี่ถ้ากระจายนี่พอ
สองพัน
เออ
ราคาคนรวยอะเราไม่มีตังค์ค่ะ ดูสิดูซื้อไดโซพอ
อืม
เนี่ยอยากได้แก้วเนี่ยที่เอจังบอกสี่พันห้าค่ะ
อ่า これねอืม
แก้ว
อ๋อกินด้วยดีด้วย
ใส่ เราใส่ขัน Thai เราก็พอไหม <laughs> นี่ไงนี่ไงทากะ
อันนี้คือ
เอว่าโต๊ะแบบเนี้ยคุ้มสุดทากะ
Snow Peak ไหม
Snow Peak ใช่ค่ะแสนหกหนึ่งแสนหกหมื่นอ่ะให้ดูว่าแบบความใหญ่ของมันอะดูดิ
อ่าいいよ。
ทากะเราไม่มีใครช่วยกลางหรอกนะดูดิใหญ่มากเข้าแล้วเนี่ยโต๊ะน่ารักอะทากะเอาโต๊ะไหม
えちゃん、ใหญ่ขนาดนี้ถ้ากะพอเอจัง
หืม โต๊ะสองหมื่นแปดทากาแสนหก
ใหญ่ขนาดนี้พอครับ
แสนหกค่ะใหญ่มากทากะนอนได้อะไรอ่ะกี่คน
ว้าวเลยครับ
เงินในบัญชีหมดเลยนะคุณ
นัตโตกัดกัดกัดจบเลย
เออตัวกัดจบเลยนะเนี่ย
ใช่ไป
ใหญ่ไป
อืม
โอ้ <laughs> โอ้ย สวยทุกอย่างเลยค่ะ ดูดิ ดีอ่ะน่ามีเซตอย่างนี้แนะนำด้วยนะคะ อธิบายชื่อ
อืมอ่ะโต๊ะตั้งยังไง
อืม นี่ไงอันเนี้ยน่ารักค่ะ
อ๋อ
น่ารักไหม แบบดีไซน์มันจะเก๋ๆอะค่ะค่ะ
น่ารักน่ารัก
ดีไซน์สวย ถ้าซื้อต้องใช้ให้คุ้มอ่ะ ต้องไปเที่ยวอีกให้คุ้มอ่ะค่ะ ดูดิ อันนี้รุ่นเล็กหน่อยก็ยังแบบนะคะ ห้าหมื่นกว่าเยนเนี่ยโต๊ะค่ะ
ว้าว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 
เนาะ นี่ไงที่ไอจังบอกค่ะ คูลเลอร์น้ำ
อืมอืมอืมสังเกตแล้ว
สามหมื่น
สามหมื่นเอ้ยสวยน้ำออกใช่ไหม
ใช่เย็นเจี๊ยบเลยค่ะใส่น้ำแข็งชอบไหม
เอ้ย อืมชอบครับ
ชอบคือ อันนี้ก็เป็นชุดนงชุดนอนนะคะ วันนี้จะได้อะไรกลับบ้านไหมเนี่ย สว่างมากเลยเนาะ อุ้ยปรับสีได้ด้วยโอ้โหทำไมคะ <laughs>
อืม อืม
ไฟฉายจำเป็นมากนะคะ
เอล อี ดี
งั้นเดี๋ยวเอกับทากาจะไปเปิดให้ดูที่บ้านนะคะ
โอเคครับ。